บริษัทปตท.จำกัดมหาชนคลังภาคตะวันออกได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาปตท.ประจำปี 2566 ค่ะ นายธีรนันท์ไกรทองสุขผู้จัดการฝ่ายบริหารคลังภาคตะวันออกพร้อมด้วยนายสิทธิสิริตันหยงรองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังและคณะครูและนักเรียนจำนวน 146 คนเข้าร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาปตท.ประจำปี 2566 โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนได้สนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องสมุดสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนในพื้นที่ความรับผิดชอบที่ขาดแคลนเช่นเดียวกันกับการมอบทุนการศึกษาปตท.ซึ่งมีการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ
ปตท.ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนา เยาวชนนะครับที่ ในพื้นที่นะครับที่ ขาดโอกาสในการศึกษานะฮะ เราจึงมีดำริในโครงการ การมอบทุนการศึกษาให้กับทางนักเรียนตามโรงเรียนต่างๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนักเรียนตามชุมชนต่างๆด้วยนะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการมอบทุนตัวนี้เนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นส่วน ไม่ได้มากมายเล็กๆนะครับแต่ว่า เราหวังว่า จะมีส่วนในการ พัฒนาเยาวชนนะครับในพื้นที่นะซึ่งก็จะเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติต่อไปเนี่ย
สำหรับโครงการมอบทุนการศึกษาในปี 2566 นี้นะคะเป็นครั้งที่ 27 แล้วค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนและโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนมีความประพฤติที่ดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่โดยรอบคลังภาคตะวันออกนะคะ รวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับโรงเรียนในรอบพื้นที่ตามรัศมี EIA อีกด้วยค่ะซึ่งปีนี้ทางปตท.นั้นก็ได้มีโอกาสมอบทุนโรงเรียนจำนวน 90 ทุนให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบทั้ง 9 โรงเรียนและทุนการศึกษาของเด็กในชุมชน 14 ชุมชนรวม 56 ทุนนะคะรวมมูลค่าทุนการศึกษา 449,000 บาทค่ะ ด้วยการสนับสนุนนี้นะคะก็จะช่วยในการพัฒนาการศึกษาของชาติให้ดียิ่งขึ้นรวมไปถึงตัวเยาวชนให้มีทั้งคุณภาพและคุณธรรมที่ดีเป็นรากฐานที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนภาคประชาชนนะครับภาคชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ หน่วยงานปตท.นะครับที่ได้เห็นความสำคัญด้านการศึกษานะครับที่ มอบทุนการศึกษาให้เด็กใน ชุมชนรอบโรงงานปตท.นะครับ14 ชุมชน นะครับก็ ทุกๆปีผมมีโอกาสได้เข้ามาร่วมในการ มอบทุนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในโอกาส ข้างหน้าต่อๆไปก็จะได้เข้ามาร่วมรับมอบทุน กับเด็กๆทุกๆปีตลอดไปครับขอบคุณครับ